สวัสดีครับพี่ช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับปัญหาที่อยู่คู่กับประเทศไทยมานานแสนนานนะครับในทุกๆหน้าร้อนหรือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าในทุกฤดูนะครับก็คือเรื่องของความร้อนครับซึ่งถ้าโดยปกติแล้วเวลาเราคิดถึงเรื่องของการบำบัดความร้อนนะครับเราก็นึกถึงเรื่องของการทำให้บ้านเย็นใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดพัดลมนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของการติดแอร์ครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้การติดแอร์ในบ้านเรานี่เรียกว่าแทบจะต้องติดกันทุกๆบ้านแล้วนะครับหนึ่งเรื่องครับที่อยากจะให้บ้านทุกบ้านดูกันไว้ไปพร้อมๆกันครับนอกเหนือจากการระบายความร้อนในการใช้แอร์หรือพัดลมครับก็คือการกันความร้อนเข้าบ้านนะครับและวัสดุที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือฉนวนกันความร้อนครับถ้าถามว่าทิศไหนครับที่ร้อนที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับฉนวนกันความร้อนเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายนะครับมีหลายวัสดุให้เลือกใช้ครับซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันครับทั้งในเรื่องของตัวการทนความร้อนนะครับการซึมน้ำนะครับความยืดหยุ่นแล้วก็จนไปถึงความปลอดภัยของตัววัสดุที่ใช้ด้วยครับฉนวนกันความร้อนแต่ละชนิดเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนครับเราก็อยากจะเลือกตัววัสดุที่มีข้อเสียน้อยที่สุดใช่ไหมครับแล้วก็สามารถทำ